สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเด้อจ้า วันนี้อากาศหนาวจ้า นอนห่มผ้าอยู่ตรงเปลจ้า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเด้อจ้า มานอนเฝ้าบ้านให้แม่จ้า เดี๋ยวจะให้ดูกระท่อมแม่เด้อจ้า กระท่อมแม่ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ อยู่เอ่อ แถวแถวเอ่อตำบลเอ้ยใช่ใช่สำโรงจ้ะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้าอยู่ที่แถวแถวเอ่อตำเอ่อตำบลสำโรงนะจ้ะ ก็มานอนเฝ้า จะเว้าเอ่อจะเล่าความให้ฟังเนาะสำหรับคนที่ เพิ่งเข้ามาดูช่องน้าหมีนะจ้าน้าหมีคนสุรินทร์เด้อ ก็น้าหมีก็เป็นคนสุรินทร์นี่แหละจ้า แต่ก็บ้านน้าหมีก็อยู่ห่างจากบ้านแม่ประมาณสิบสามกิโลจ้ะ ก็ ตาแกก็ไม่สบายเนาะ แล้วก็ที่บ้านแม่ก็เลี้ยงวัวอยู่สองตัวเลี้ยงเป็ดสี่ตัว เลี้ยงม้าสองตัวเลี้ยงแมวตัวหนึ่ง ทีนี้ไม่มีใครมา เอ่ออยู่เฝ้าบ้านดูวัวดูหมาดูน้องแมวนี่แหละจ้ะน้องเป็ด แล้วนามีก็จำเป็นจะต้องขี่รถไปมาไปกลับไปมาระหว่าง บ้านนามีกับบ้านแม่ก็ห่างกันสิบสามกิโล ทำอย่างนี้อยู่ทุกวันจ้ะไปกลับไปมา น้ำมันนี้ไม่ต้องพูดถึงจ้ะ ก็ น้ำมันเติมรถก็ วันหนึ่งก็ไปกลับก็สองร้อยเนาะ ประมาณนั้นจ้ะ ก็ ต้องทำแบบนี้อยู่ประมาณ นี่ก็เข้าเกือบสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วจ้ะไปมาไปมาตาแกไม่สบายจ้ะแกเป็นโรคเบาหวานก็มีแผลที่ขาเนาะ เป็นแผลที่ขาก็คงจะ ไม่หายแล้วก็ไม่แห้งง่ายจ้ะ ส่วนตัวก็เดินไม่ค่อยจะ ปกติจ้ะเพราะว่าตั้งแต่โดนเอ่อ โดนรถนะจ๊ะ โดนรถชน ขาก็เดินทรงตัวไม่ปกติ ตัวเองก็มาได้ก็แค่ มาให้ข้าวหมาข้าวแมว แล้วก็ เปิดน้องเป็ดออกจากคอกส่วนหน้าที่เอ่อเอาวัวเอาอะไรออกจากคอกก็จะเป็นทางแฟนนะจ๊ะ แฟนน้าหมีเขาก็จะเอาวัวไปมะไปมัดที่ทุ่งนาแล้วก็ เออ สายสายก็ ตีรถกลับไปทำงานจ้ะ ตอนเย็นเขาก็จะมารับ ก็จะเป็นอยู่แบบนี้ละจ้ะ จนกว่าตาจะออกจากโรงพยาบาลนั่นเองจ้ะ นี่จ้ะ แต่บรรยากาศแถวบ้านแม่ของน้าหมีก็บรรยากาศดีจ้ะ ทุ่งนาก็ชอบบรรยากาศแบบนี้จ้ะ เงียบดีเนาะ ผิดกับแถวบ้านน้าหมีจ้ะ ก็บ้านก็จะติดติดกัน ก็ต่างคนก็ต่างอยู่เหมือนกันเนาะ แถวนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ก็เงียบดีจ้ะ อยู่ก็อยู่หน้าบ้านนอนนี่แหละจ้ะ คนเดียว เห็นไกลๆนั่นก็เป็นไม้เท้าของน้าหมีเองจ้ะ ไว้พยุงเดิน ยังไงก็ฝากติดตามช่องน้าหมีด้วยด้วยจ้า น้าหมีคนสุรินทร์ น้าหมีก็ไม่ได้อัปเดตมาประมาณหลายเดือนแล้วจ้ะ ก็เพิ่งกลับมาอัปเดตใหม่ ลงวิดีโอใหม่ ดีกว่า อืม น้าหมีคิดว่าน้าหมีก็จะลองมาทำ YouTube ดูจ้ะ ลองใหม่ ลองทำใหม่ดู ลง ลงใหม่จะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช่วยกดติดตามน้าหมีด้วยด้วยจ้า สวัสดีจ้า